ยังไม่มีสาขา
ยังไม่
ประมาณ100 ตัวประมาณ100 ตัว
มากเลยดี ขวาซ้ายได้เลย
นี้
ไม่เยอะไหม
นิดเดียวครับแต่ว่า
ให้มันข้ามกันให้ได้
อันนี้เรา สร้างขึ้นมาแล้วตอนนี้มีรอยเท้าเสือเข้ามาบริเวณนี้
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาใหญ่ตรงนี้เป็นทับลาน
แทนตอนที่ไปสร้างมันเกิดอุบัติเหตุชนเยอะ ชนสัตว์ก็เลยมาทำตรงนี้ ทำเสร็จปีไหนพี่จำได้ไหม
นานแล้วนาน
เมื่อก่อนผมปี54แล้วเริ่มโครงการนี้ ผมจำได้เนี่ยถกเถียงกันเรื่องนี้ มากเลย แทนตอนปี54 55
ครับเส้น3-4ครับ นี่อุปกรณ์การสัญลักษณ์ไม้หอม
อ๋อเนี่ยเราเรื่องไม้หอม
ครับที่คุณแซ่ครับ ไม้หอมนี่ถึง
นะ
อิเล็กตรอน ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
เมตร ตามที่ปรากฏนะครับที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษ2แห่งนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดตากแล้วก็สระแก้วและบุรีรัมย์นะครับที่จะมีการบรรยายระบบตามห้องประชุมอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ผ่านมาเราได้ช่วยเหลือเรื่องให้ที่พักพิง
ครับสำหรับสถานการณ์ด้าน ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติและกรมป่าไม้นะครับ ได้
แดนไทยกัมพูชานะคะโดยในวันนี้ค่ะเราจะมีการนำเสนอข้อ
การมีส่วนร่วมการสร้างเครือข่ายในการทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องที่จะต้องขับเคลื่อนเรื่องสำคัญของกรมอุทยานในการพื้นที่เป็นในระดับของ landscape เป็นในระดับของภูมิทัศน์ไม่ได้มีการตามโครงการในการที่จะขยายถนนนะคะ ถึง4 เลนซึ่งตรงนี้เนี่ยทางคณะกรรมการก็มีข้อห่วงกังวลให้มีการศึกษา EIA ในตัวพื้นที่ด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นสำคัญนะคะในการจัดทำในการที่จะขับเคลื่อนงานของแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาตินะคะ
ครับผมขอจบการ สรุปผล
ท่านรองปลัดกระทรวง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และท่านผู้บริหารทุกท่านครับ ผมนายชยาห้วยทองครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขออนุญาตนำเสนอประวัติของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และผลการรายงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ในรูปแบบวิดีทัศน์ครับ ขอเรียนเชิญท่านรับชมครับ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ไทยโดยเฉพาะจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีนะครับ เจ้าหน้าที่เกษียณอายุราชการจำนวนมากส่งให้ผลประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ลดลงนะครับหลายพื้นที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม มีการจัดประชุมสร้างความรู้ความการจัดสร้างสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับควบคุมประชากรนะครับในส่วนของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1นะครับ มาอยู่นะครับผมมาทำงานที่ได้10 เดือนนะครับสิ่งแรกที่เจอคือเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องช้างนะครับท่านก็จะทราบดีแล้วว่าคือป่ารอยต่อนะครับที่นำมาประยุกต์ใช้มาปรับใช้นะครับสิ่งที่เน้นย้ำก็ใน8ด้านนะครับเพื่อให้เกิดการจัดการ อุทยานอย่างยั่งยืนนะครับมุ่งเน้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว3นะครับแก้ปัญหาเรื่องช้างป่าออกนอกเขตพื้นที่นะครับ4แก้ปัญหาไฟป่าหมอกควัน5พัฒนา6ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ7ป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย แล้วก็สระแก้วนะครับ แต่จะมีพื้นที่ป่าอนุรักษ์บางส่วนที่จะ เหลื่อมออกไปในอย่างตัวอย่างหนึ่งไปที่สระบุรีรับผิดชอบของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1จังหวัดสระบุรีครับ ครับ
ที่ 6 ค่ะ
สนุกไหมครับ มาจากไหนครับ มากับใครคะ มาคุณพ่อคุณแม่
นี่นะ
เนอะ
อันนี้น้ำมันตกนะ
อ๋อ น้ำตก น้ำตก กลัวน้ำไหม เอาวิ่งเลย
ครับเราไม่ยุ่ง ต้นเลย ไม้เนื้ออ่อน ไม่แข็ง ล้มล้ม ล้ม เป็นตะกอนเยอะโดนลัง
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า นี่ถือไปทางในป่าเลย
ทหารชอบมากค่ะแม่ทหาร เขาถือเขาใส่
ไม่กลัวหมดแล้วบอก เราไม่ได้กลัว
แรกค่ะ ขอเรียนเชิญผอ.ยศวัฒน์ เพียรสวัสดิ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักบริหาร
เดี๋ยวส่องสัตว์ประมาณ2 ทุ่มนะฮะเราจะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดก็ต้องขอโทษข้าราชการ ทุกท่านเพราะเราทำงานไม่มีวันหยุดข้าราชการเองก็ไม่ได้มีวันหยุดไงเพราะนักท่องเที่ยวก็เข้ามาท่องเที่ยวพาบุตรหลานมาท่องเที่ยวในวันหยุดด้วย ก็ไม่มีเวลาวันหยุดเหมือนกันก็ต้องทำด้วยกันหมดนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับครับผม
ครับเกี่ยวกับเขาใหญ่เรามีนโยบายเลย ต้องปรับปรุงหรือเพิ่ม
ตอนนี้เราดูในเรื่องของช้างป่าที่ ออกมาหากินนอกพื้นที่ควบคุมอันนี้เป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างไรเราก็มีแนวทาง1 2 3 4แล้วท่านปลัดกับท่านที่ดีกรมอุทยานได้วางแผนไปแล้วครับแต่เราต้องทำความเข้าใจกับผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่ด้วยแล้วก็พี่น้องประชาชน ที่มีชุมชนอยู่รอบพื้นที่ที่เกิดช้างป่าออกไปหากินนอกพื้นที่ควบคุมเราต้องยอมรับว่า เราอนุรักษ์สัตว์ป่าอนุรักษ์ป่า สมบูรณ์มากสัตว์ป่าต่างๆนี่ก็ ขยายพันธุ์เลยเขาเรียกอะไรแพร่พันธุ์ได้เยอะมากเยอะแล้วก็ ทำให้อาหารที่เรามีอยู่อาจจะไม่เพียงพอในป่าเราก็มีการแก้ปัญหาโดยการเพิ่มอาหาร ในพื้นที่ป่าให้มากขึ้นแล้วก็ทำอย่างไรให้เขารู้ว่าพื้นที่ที่เขาออกมาเนี่ยเป็นพื้นที่ ที่มันใกล้ชุมชนแล้วอะไรเงี้ยในการ ทำยังไงในส่วนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เขาแจกกันเลยนะหนู
ต่างๆในเรื่องของ งานเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลโดยท่านนายก อนุทินชาญวีรกูลได้มอบในเรื่องของ พื้นที่อุทยาน ที่ติดชายแดนทั้งหมด เราต้องเตรียมที่ไว้ท่านปลัดเตรียมมาแล้วจุดต่างๆที่ ถ้าเกิดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาอีกมีการปะทะกันเนี่ยเราต้องย้ายประชาชน พี่น้องคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยเข้าไปอยู่จุดไหนของกรมอุทยานอยู่จุดไหนของเขตป่าไม้ซึ่งเป็นที่ปลอดภัย เราต้องเตรียมไว้อันนี้เป็นข้อสั่งการท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเราเองก็รับปฏิบัติแล้วก็บัญชาการท่านบัญชาผมมาตั้งแต่ที่แล้วแล้วเราก็ทำไปแล้ววันนี้ก็เลยมาสัก หมดแล้วนะอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีเหตุการณ์ต่างๆเราต้องหนึ่งกำลังคนกำลังรถในการที่เข้าไปช่วยประชาชนย้ายมาแล้วก็จุดที่เราจะ เอาพี่น้องประชาชนไปอยู่จุดที่ปลอดภัยแล้วก็อยู่อย่างไม่ได้ลำบาก ในข้อที่หนึ่งข้อที่สองในเรื่องของ กำลังบุคลากรป่าไม้บุคลากรกรมอุทยานที่จะต้องเป็นฝ่ายสนับสนุนถ้าเกิดจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่เราได้ทำการบันทึกแจ้งความไว้นะครับแล้วก็เรื่องที่สามในเรื่องของการอนุรักษ์ป่ามรดกโลกนะครับซึ่งอุทยานเอง ทางเขาใหญ่เองก็ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วแล้วเราเองก็ มาดูเรื่องของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวในเรื่องท่านปลัดการนโยบายข้าราชการในเรื่องของเราจะต้องเป็นระบบ ท่องเที่ยวเชิงรักที่สากลโลกยอมรับในเรื่องของ กระทรวงนะครับแล้วก็ท่านอธิบดีและหลายกรมแล้วก็ท่านเลขา และท่านที่ปรึกษาแล้วก็คณะทีมทำงานก็มาอุทยานเขาใหญ่ ซึ่งเราเองมีภารกิจหลักๆอยู่ประมาณ3เรื่อง เรื่องหนึ่งคือติดตาม และให้นโยบายหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่ง พื้นที่หัวหน้าอุทยานที่เกี่ยวข้องกับ 4-5 จังหวัดในโซนแถบนี้ ในเรื่องของโครงการพระราชดำริต่างๆที่เราทำค้างไว้หรือโครงการไหนที่เราจะต้อง หยิบมาทำให้เร่งให้เป็นรูปธรรมเร็วที่สุด ตามพระราชดำริต่างๆอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองในเรื่องของการใช้นโยบายในการบังคับใช้กฎหมาย กฎหมายที่มีถืออยู่ ก็ต้องใช้บังคับกับสิ่งที่เราจะต้อง ให้เป็นผลลัพธ์เช่นกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมกฎหมายเรื่องการบุกรุกป่าทำลายป่าเรื่องต่างเราต้องบังคับใช้เป็นผู้ถือกฎหมายบังคับใช้กฎหมายต้องไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติ คือ อย่าไป ถ้าเป็นข้าราชการหรือเป็นเจ้าที่ถ้าเอากฎหมายที่มีอยู่ไปปฏิบัติในความผิดเองเนี่ยที่โทษใหญ่หลวงอันนี้ยอมไม่ได้นะครับอันนี้ผมให้นโยบายคือสิ่งที่เราใช้ด่วนคือให้มีวินัยการทำงาน แล้วก็บังคับใช้กฎหมายที่ถูกต้องอย่าเอากฎหมายไปใช้ในทางที่ผิดนะครับแล้วก็เรื่องที่สามที่สำคัญคือเรื่องชายแดนเพราะว่าพื้นที่แถวนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ หัวหน้าอุทยานต่างหรือจะเป็นพื้นที่ของ ป่าไม้ต่างก็เป็นพื้นที่ชายแดนซึ่งมีชายแดนมีการปะทะกันอยู่ซึ่งที่ผ่านมา ก็ วันนี้ที่สำคัญสุดก็คือมาขอบคุณพวกผู้อำนวยการ ทั้ง เกี่ยวกับกระทรวงทรัพยากรแล้วก็ของกรมป่าไม้ที่ผ่านมานะที่ตอนเหตุการณ์ปะทะกับทางกัมพูชานั้นเจ้าที่พิทักษ์ป่าแล้วก็ทางอุทยานต่างๆเนี่ย ทางท่านปลัดเนี่ย ได้กำชับไปทางท่านอธิบดีให้เข้าไปช่วยเคลื่อนย้ายประชาชนตามแนวชายแดนทั้งหมดแล้วเราเองก็มีรถลาแล้วก็มีบุคลากรที่เยอะนะครับแล้วก็ มีการเข้าไปช่วยประชาชนในการขนย้ายเคลื่อนย้ายได้เร็วทันท่วงทีซึ่งลดการสูญเสีย ในพี่น้องประชาชนคนไทยเราอันนี้ก็มาขอบคุณ ข้าราชการที่อยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็ให้ฟัง นโยบายของรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่าน อนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้นโยบายในเรื่องความมั่นคงเราให้ทำความร่วมมือแล้วก็ทำความเข้าใจกับหน่วยความมั่นคงต่างๆที่เราต้องทำงานประสานด้วยกันเช่นในเรื่องของ วันที่ทาง จังหวัดสระแก้วเราเองก็ต้องให้ผู้ว่าซึ่งท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วที่ท่านจะต้องดูแลบริหารจัดการในเรื่องของความมั่นคงร่วมกับทางผบ.พล2นะครับแล้วก็ในเรื่องของแม่ทัพภาคหนึ่ง เราเองเป็นฝ่ายสนับสนุนบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราเช่นกฎหมายป่าไม้ต่างๆนะครับซึ่ง ทางสื่อมวลชนก็ได้ เห็นทางที่ผมสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับว่าที่ผ่านมาระยะเวลาตั้งแต่ปี 3มาเนี่ยเราเองทางกรมป่าไม้ ได้เข้าไปปักป้าย3ภาษา ภาษาไทยภาษากัมพูชาภาษาอังกฤษเพื่อให้สังคมรู้ว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยคือที่ป่าไม้2484เรามีกฎหมายป่าไม้ จะเป็นคน สัญชาติใด คนไทยเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายแล้วยิ่งเป็นคน สัญชาติอื่นเราจะไม่บังคับใช้กฎหมายก็ได้อย่างไรก็ต้องทำเต็มที่ในเรื่องนี้ครับแต่ทั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนเราก็ต้องรับฟังความมั่นคง เราเองแค่เป็นฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ รักษากฎหมายของเราก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ ที่เหลือก็ทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงซึ่งบางอย่างเราก็พูดหมดไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของหน่วยความมั่นคงที่ก็ต้องทำงานต่อแต่ขอให้รู้ว่ากระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนั้นพร้อมท่านปลัดข้าราชการทุกคน ทำงานแล้วก็บังคับใช้กฎหมายในสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้เราไม่มีมาอ่อนข้ออยู่แล้วครับกับใครแล้วแต่ที่มาจะเอาที่ป่าเราไป ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนก็รู้อยู่แม้กระทั่งกลุ่มทุนเราก็ไม่ยอม นะพี่น้องคนไทยซึ่งใช้ที่ป่าเราแสวงหาประโยชน์เราก็เอาคืนหมด แล้วยิ่งจะเป็นประเทศอื่นเราคนต่างชาติด้วยยิ่งเป็นคนที่อื่นเราจะไปปล่อยได้ไงเรายิ่งต้องบังคับ